Welcome to Sky Plants. Wow!
ตอนนี้ค่ะกระแสของพลูมาแรงมากยิ่งเป็นพลูงาช้างนะคะพลูงาช้างเนี่ย ล่าสุดนี้ใบใหญ่ขนาด น่าจะประมาณนี้นะคะเนี่ยถ้าเทียบกับมือเราก็ประมาณนี้นะเนี่ย ก็ใหญ่มาก พลูงาช้างใบขนาดนี้นะคะประมาณ3ใบ4ใบ ราคาอยู่ 15,000 บาทนะคะ 15,000 บาทเลยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นกระแสของพลูงาช้างนะคะเป็นกระแสของตัวนี้ก่อนเลยเดี๋ยวเราพามาดูกันนะ นี่ ก่อนที่จะมีพลูงาช้างนะคะมันก็จะมีกระแสของพลูราชินีหินอ่อนก่อนที่ใบใหญ่ นะคะ อันนี้ได้มา ก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ อย่างที่บอกเขาตัดข้อมาให้เราอะนะคะแต่คือใบใหญ่ก็จริงแต่เหมือนพอตัดปุ๊บเขาชะงักอะค่ะ เนื่องด้วยจากการขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะต้องมาปรับสภาพ กับ สภาพแวดล้อม ที่บ้านของเราอีกนะคะ มันก็จะแบบใบเล็กก่อน นี่คือพลูราชินีหินอ่อนนะคะนี่ มาดูต้นเล็กๆกันก่อนนะ มาดูกัน นี่คือราชินีหินอ่อนต้นเล็กนะคะ นี่ พอเขาได้ขึ้นเกาะหลักนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น ตอนนี้เราก็เลยพยายามเอาพลูด่างพลูทุกตัวของเราที่มีนะคะ เริ่มจะให้เขามาเกาะต้นไม้ค่ะเกาะหลักแล้ว มาดูไฮไลท์ตัวสำคัญเลย นี่พลูงาช้าง ตัวพีคของเรานั่นเองเนี่ยนะคะ ของเรามีใบแค่นี้เอง <laughs> ใบเล็กๆยังไม่ใหญ่เท่าเขายังไม่มีราคา พลูงาช้างนะคะก็จะคล้ายๆกับราชินีหินอ่อนมาดูราชินีหินอ่อนตรงนี้นะ ถ้าดูอย่างนี้ซ้ายนะคะคืองาช้างขวาคือราชินีหินอ่อนนะคะ ถ้าจับใบดูนะคะงาช้างนะคะจะใบหนากว่าราชินีหินอ่อนนะจะรู้สึกแบบใบหนาใบแข็งกว่า แล้วก็สีของงาช้างเขาจะ ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่สเปรดเยอะค่ะไม่กระจายเยอะ จะเป็นแพทเทิร์นแบบ ดูออกเลยว่าเป็นงาช้างอะค่ะว่าเป็นพลูงาช้างเนอะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพลูราชินีหินอ่อนก็จะแบบสีขาวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปื้นๆสาดๆไปเลย นี่ความสวย ส่วนตรงกลางคือฟิโลเดนดรอน ไม่รู้ชื่ออะไร เจอรี่ฮอนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ตัวนี้ ได้มานานแล้วไม่โตสักที เพิ่งแล้วก็เลยลองเอามาจับสุ่มๆกัน เหมือนจะชอบ พูดต่อ พลูงาช้างนะคะ ตอนนี้ ฮิตมาก ฮิตติดลมบนมาก จะอยู่ที่ราคาใบใหญ่อย่างที่บอกค่ะ 10,000 3 ใบอยู่ 15,000 เพื่อนๆคิดดูพลูด่างบ้านๆธรรมดาเลยหลักสิบเนี่ย ตอนนี้ราคา 15,000 ไปแล้วอะ แต่ตัวนี้นะคะยังไม่เคยเห็นใครเอาไปเกาะขึ้นหลักเราได้ใบใหญ่เลยนะ ตัวนี้ก็เลยยังราคาสูงเพราะว่าไม่ค่อยมีใคร เอาตัวนี้ขึ้นหลักมั้ง คือไม่ค่อยมีในตามท้องตลาดราคาเขาก็เลยยังสูงได้ อย่างราชินีหินอ่อนนะคะ ก็จะพอเห็นบ้าง ที่เขามีใบใหญ่กันนะคะ พลูทองพลูด่างนี่ก็ แทบจะไม่ค่อยมีราคา เพราะว่ามันเป็นไม้สามัญประจำบ้านเนาะ ทุกบ้านก็มีพอได้ขึ้น หลักปุ๊บหรือขึ้นต้นไม้ปุ๊บเขาก็ใบใหญ่ ถ้าห้อยมานะคะ อย่างที่เคยบอกในคลิปแรกเลยที่เป็นคลิปของ Sky ค่ะ Sky Plant เนี่ยคือทำเกี่ยวกับพลูด่าง คือถ้าเขาห้อยมาตามแรงโน้มถ่วงเนี่ย ใบเขาจะเล็ก แต่ถ้าเขาได้ขึ้นไต่ขึ้นไปข้างบนอ่ะ ใบเขาจะใหญ่ เป็นอย่างนี้ทุกตัวนะคะ อย่าลืมถ้าใครมี พลูด่างไม่ว่าจะเป็นพลูงาช้าง ราชินีหินอ่อน พลูสนิม พลูด่างธรรมดา พลูแอปเปิ้ล เพื่อนๆลองจับขึ้นหลักดูนะคะ จับอิงแอบกับต้นไม้เลี้ยงกับใต้ต้นไม้ดูนะคะ คิดว่าไม่เกินปีหนึ่งอ่ะเพื่อนๆจะเห็นใบเขาใหญ่ คือ เมื่อไหร่ที่แบบรากเขาเริ่มเกาะไปแล้วอ่ะ รอดูความใหญ่ของต้นไม้เลย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลย สำหรับทุกการติดตามทุกการคอมเมนต์นะคะ อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ ตอบทุกคอมเมนต์เลย สำหรับ EP หน้านะคะ จะพาไปดูอะไรนั้น ติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ